โอเค ก็เดี๋ยวรอกันก่อนรอสักครู่ก่อน นะครับ มาบ่นรอบนะครับ <laughs> เดี๋ยวมาว่างั้นเดี๋ยวขอกินครู่นะครับ กินน้ำมีระบบนี้นี่หว่า นี่เรามีระบบนี้ละ เสียงเสริมเป็นยังไงก็ว่ามานะ โอเคกลับมาละ นะครับ ว่ากันมาได้นะเดี๋ยวมาคุยกันมารีวิว The New Mutant อีกรอบนึงนะครับก็ไม่มีอะไรมาก รู้สึกว่า พูดแล้วมันติดใจดีแล้วอีกอย่างคือไอ้ที่ผมพูดไปในไลฟ์สดครั้งก่อนมันไม่สามารถจะเซฟวิดีโอนั้นได้นะครับผมก็เลยต้องมาอัดรีวิวใหม่ <coughs> นี่ก็ไม่ได้ตื่นเช้าเลยแล้วนะครับก็ตื่นตั้งแต่ตี 2เมื่อวานนี้นะครับคือตั้งแต่ไลฟ์สดแต่ผมว่าเผลอหลับไปแล้วก็ตื่นมาตี 2ก็มาทำงานมารวมหนังของวินดีเซลแล้วก็ตื่นมาแล้วก็ไปดูหนัง ที่ชื่อเรื่องว่า Friend Zone ครับก็ สนุกดีนะครับ เดี๋ยวขอเวลาอีกสักครู่หนึ่ง ผม โอเคครับมาเลย นะครับมา บ่นกันต่อ ผมจะอันนี้ดีไหมวะ เอ๊ะไม่ใช่ เดี๋ยวสักครู่อันนี้คืออะไร ได้แล้วอันนี้ดีกว่า เราขึ้นได้ไหมไม่ได้อีก เดี๋ยวก่อนนะครับ มาชมกันแล้ว เดี๋ยวจะมาบ่นให้ฟังครับ New Mutant มันเป็นยังไงนะครับ หลังจากไปดูมาแล้วก็วันนี้ไม่ spoil ครับเพราะคือไม่ค่อยอยาก spoil อ่ะ จะพูดอะไรดี The New Mutant นะครับเปิดฉากแรกมาไม่ใช่ The New Mutant นะครับตอนที่ผมเดินไปดูครั้งแรกในโรงมันหนังมันเล่นไปแล้วนะประมาณไม่รู้กี่นาทีอะผมไม่รู้ แล้วมันก็ เล่นเดี๋ยวผมปิดไฟดีไหมวะ ปิดไฟพูดดีไหมวะเหมือนเดิมไหม บอกตรงว่า production กากลงเลย เอาใหม่ดีไหมวะ อันนี้แหละ เดี๋ยวไปตัดได้ โอเคครับก็ you know I'm back สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราก็จะมารีวิว The New Mutant อีกรอบนะครับ ก็เนื่องจาก เมื่อคืนนี้มันไม่ได้เซฟวิดีโอนะครับ ผมก็อยากให้มันเซฟวิดีโอนะครับ แต่มันก็ไม่ได้เซฟวิดีโออ่ะ เข้าใจไหม อีกอย่างนะผมว่า อยากพูดอะไรให้มันมากกว่านี้นะครับ ก็เลยมาอัด อีกครั้งนะครับ ก็ บอกตรงว่าหนังเรื่องนี้ผมบอกเลยนะว่าผมไปในทางกลางๆนะครับ ดูหนัง Netflix อยู่ที่บ้านมันยังสนุกกว่าเลยอ่ะ มันเป็นหนังที่ดูแล้วรู้สึกว่ามันก็งั้นๆแหละ ผมเลย กลับมารีวิวเขียนว่างั้นๆแหละ4คะแนนเต็ม10นะครับ เป็นคะแนนที่รู้สึกว่ามาคิดดูมันก็อาจจะ make sense อาจจะเพิ่มสัก5คะแนน อาจจะนะ คะแนนก็ไม่ได้มีผลต่อหนังอะไรมากหรอกครับ อย่าไปดูหนังที่คะแนนนะ พยายามดูหนังดูอย่าไปเชื่อเขามาก อย่าไปเชื่อนักวิจารณ์มากนะครับว่าดูเราไปดูเลยพิสูจน์ด้วยตาของเราเองนะครับ ผมว่าเมื่อก่อนผมก็เป็นอย่างนั้นแหละเชื่อนักวิจารณ์เว้ยแต่คราวนี้ผมก็ ไปดูหนังเลยดีกว่า อย่าไปเชื่อนักวิจารณ์ อย่าไปเชื่อว่าหนังบางเรื่องห่วยมูลันคะแนนดีอาจจะไม่ตรงกับสิ่งที่เราชอบก็ได้ อย่างเรื่องอะไรอ่ะหนังห่วยๆอ่ะผมชอบเยอะเลยหนังห่วยๆคะแนนแย่ๆแต่มันมีอะไรที่มันพิเศษเลยในหนังนะ แล้วก็ อย่างน้อยก็มีน้องจอยนะเรื่องเนี้ยน้องจอยอัญญาเทเลอร์จอย อัญญาเทเลอร์จอยนางก็เล่นดีนะเรื่องนี้ นางชอบเล่นหนังประมาณเนี่ยอัญญาเทเลอร์จอยอ่ะ อายุประมาณ23 24ก็เล่นสมวัยนางนี้นะ เหมือน20เพิ่ง18 19อะไรอย่างนี้เลยนะ เพราะในหนังมันถ่ายไปแล้วกันเมื่อ 2-3 ปีก่อน มาว่ากันนะครับคือลองคอมเมนต์มาสิ มันอาจจะขึ้นไหมเนี่ย สักครู่นะครับ อ๋ออะไรวะ แม่งไม่ขึ้นเสียงอีกนะไม่มีเสียงอีกนะ ไม่ให้ผมพูดแล้วแม่งไม่มีเสียงอีกนะผมแบบ โอ้โหอะ อันนี้ความชัด700แล้วนะ เดี๋ยวมันดูคอมเมนต์ไงวะ ตอนนั้นยังทำได้เลย ไม่รู้ฮะ อาจจะคุยไม่ได้ เอ้ย นี่ตรงนี้ ลืม มันเล็ก ปุ่มมันเล็กนะครับ ก็อะไรอะ The New Mutant ทุกคนก็เล่น จัดว่าดีไหม เขายังนักแสดงอ่ะ ผมเชื่อว่าถ้าปล่อยให้มีโอกาสได้เล่นอ่ะ เขาเล่นดีแหละ แต่ เรื่องนี้มันไม่ได้โชว์อะไรงั้นไง มันโชว์แบบความเป็นซูเปอร์ฮีโร่นะครับ แต่มันก็เหมือนจะสนุกอยู่นะ ช่วงทางหลังอะ เหมือนจะนะ มันแล้วแต่บางคนอะ ใช่ อย่างหนังเรื่องก๊าซน่ะ ผมบอกตรงว่ามันปูมา โอ้โห มันก็เหมือนจะสนุกนะ แต่มันก็พอกลืนลงอ่ะ เข้าใจไหม มันแบบไม่ได้มี CG อะไร ไม่ได้ระเบิดตูมตามอะไรเลยนะ สำหรับหนังเรื่องก๊าซ แต่เรื่องนี้มันมีนะ มีระเบิดตูมตาม มีฉากอลังการอยู่ แต่เราไม่มีอารมณ์ร่วมกับหนังอะเราดูฉากแอคชั่นที่มันสู้กันด้วยความเปล่าประโยชน์ดู มันก็เกือบจะสนุกและเกือบนะ ย้ำว่าเกือบจะสนุกนะครับ แล้วก็สิ่งที่ผมชอบเลยก็ อยากสิ่งไม่ได้สิ่งที่ผมชอบดีกว่า สิ่งที่ผมอยากจะให้มันมีในหนังดีกว่า เรื่องนี้ สิ่งที่ผมอยากให้มันมีในหนังก็จะเป็นพวกแบบ อยากให้มันเล่าแบบ story ของตัวละครให้มากกว่านี้ มันเกือบทำได้แล้วนะ มันเกือบทำได้แล้วในหนัง แล้วก็อยากให้ เดี๋ยวสักครู่ แล้วก็ อยากให้มันดูนานกว่าเนี้ย ดูนานแล้วก็ดูแบบโหดูแบบลุ้นระทึกกว่านี้ ดูสนุกกว่านี้อ่ะ เอาพูดง่ายๆ นะครับ มันก็เป็นอย่างที่เราเห็นในหนังนั่นแหละ ไม่เป็นไร คนไม่มาคอมเมนต์ไม่เป็นไรนะครับ ผมว่าบ่นคนเดียวดีกว่า <laughs> บ่นคนเดียวว่าสนุกนะ จริงๆ แล้วค่อยมีคนมาดูย้อนหน่อย แล้วก็ ทำไมภาพมันมืดวะ โอเค ก็หากถามว่า เดี๋ยว <coughs> ก็ ถามว่าอยากเก็บแผ่นไหม ผมก็บอกเลยว่าอยากเก็บแผ่นนะ เพราะว่าหนังเรื่องไหนห่วยแค่ไหนอะ ผมก็เก็บอยู่แล้วแผ่น เพราะว่ามันก็ เป็นสิ่งสะสมอะ ผมก็ชอบเก็บไปงั้นแหละ สักวันมันคงแรอะไรเงี้ย ผมชอบเก็บไปอย่างนั้นแหละนะ แล้วก็ สิ่งที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งเลย เอาเท่าที่ชอบแบบ มันก็ชอบอยู่แต่มันเหมือนหนังทุนต่ำมากๆอ่ะ นะครับ ผมชอบแค่นั่นแหละ ครึ่งหนังของหนังนะ ครึ่งแรกก็ไม่ชอบอะไร เป็นหนังอย่างที่พี่ท็อปช่องหนอนหนังแกพูดแหละบอกว่ายังเป็นหนังที่เสีย ต่อการดูอะไรของแก นั่นแหละ ผมเห็นด้วยกับแกนะเห็นด้วยทุกองค์ประกอบเลย นะครับ Dark Phoenix ยังดีกว่าเลยอ่ะหนัง Dark Phoenix X-Men อ่ะDark Phoenix มันยังทำได้ดีกว่าเลยอ่ะมันยังขายความเป็น X-Men มีแมกนีโตมีชาวที่เรารู้จักนะครับ เรื่องนี้มันอะไรของมันเนี่ย ทั้งที่มีตัวละครที่เราก็คุ้นเกือบจะคุ้นแล้วนะ แต่มันก็ไม่ได้ดึงอารมณ์ร่วมขนาดนั้นนะใช่ อ๋อ ก็ ผมว่าจะ อาจจะเอาไปลงอีกช่องหนึ่งของผมนะคลิปนี้ก็จบกัน ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าครับเดี๋ยวผมว่าจะอัดอีกรอบนึงละ อาจจะนะ ว่าจะรีวิว Friend Zone ก็ รอติดตามมันก็ไปก่อนละครับฝากติดตามด้วยนะครับช่อง ติดตามมาได้ก็ช่อง ฟิล์มทอล์กอาจจะหาไม่เจอใน YouTube นะมันเป็นช่องใหม่จริงๆแล้วก็ ดูหนังก็อย่าไปฟังนักวิจารณ์มากนะครับไปละ